สวัสดีตอนเช้าทุกคนค่ะนะคะ ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดกับคงกับข้าวเฮ็ดหยังเตรียมพร้อมหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาจัดโต๊ะค่ะพี่น้องนะคะ เช็ดโต๊ะเช็ดนู่นเช็ดนี่ทุกอย่างนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ ก็มีรายชื่อทุกคนนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ก็จัดแบบครอบครัวนะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะ เราไม่ได้รวย ไม่ได้หรูหราปาปิ้งนะคะ คืออาหารไทยนี่เจ็ดอย่างนะคะ พี่น้องไหนจะโฟคันเล็กอีกนะคะ พี่น้องคืออาหารทานเล่นเครื่องดื่มนะคะ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราไปดื่มร้านอาหารนี่ไม่ต่ำคนละ 60-70 ยูโรนะคะ พี่น้องเรามีของหวานอาหารไทยด้วยนะคะ เราก็จัดกันแบบครอบครัวนะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะนะคะ บ้านป้าสมบ่ได้รวยหรูหรอกค่ะ เพราะว่า 10 กว่าปีแล้วที่นั้นไม่ได้เคยจัดงานวันเกิดกับพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่ว่างนะคะ เขาก็ไม่ว่างกันตรงนี้ก็จังหวะเขาว่างกันมาก็พากันมานะคะ ป้าก็เลยอ่ะโอเค เท่าที่คนไหนจะมาได้ก็มานะคะ พี่น้องนี่ดอกไม้สวยๆ Happy Birthday ป้าส้ม 2024 นะคะ My Birthday นะคะ Happy Birthday ป้าส้มนะคะ อันนี้ก็นะก็เห็นหน้าตื่นขึ้นมากันนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะได้อาบน้ำอาบท่านะคะ เพราะว่าทำงานนะคะพี่น้องเพราะว่าทำแกงทำอะไรไว้พรุ่งนี้ก็อุ่นอย่างดีนะคะ เพราะว่าหนุนตุนไก่ตุนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมนี่ก็คือบุฟเฟ่ต์ป้าก็ออกมาค่ะพี่น้องนะคะ ออกมาก็เตรียมพร้อมนะคะ ก็ไม่ได้ทำเยอะเดี๋ยวผัดไปวอกไปไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องนะคะ ไม่ได้รีบร้อนเพราะว่าเรากันเองนะคะ พี่น้องเรากันเองไม่ได้มีคนโอกคนนอกอะไรมานะคะ พี่น้องเพราะว่าเราเอาครอบครัวใช่ว่าครอบครัวจริงๆเนี่ยมันครอบครัวใหญ่ เขาไม่ได้มาหกคนเจ็ดคนนะคะพอดีเขาติดคาเฟ่นะคะ เพราะว่ามีคนเขาจัดงานวันเกิดเหมือนกันฝรั่งนะคะเพราะเขามีคาเฟ่น้องชายลุงไหมนะคะ ก็เสียดายมากแต่ก็ทำก็จะเอาไปฝากเขาเหมือนกันค่ะพี่น้องนะคะเหลือก็ทำเผื่อเขาเพราะว่าเขาให้เรามานะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะอ่ะเจอกันนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ก็อ่ะ Happy Birthday ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญที่สิ่งใดสมปรารถนาด้วยพี่น้อง ขอบคุณ FC นะครับนะคะ เพราะว่าสายสะพานบุญนะคะเฮียเทียนชัยนะคะเฮียก็เป็นสายสะพานบุญเป็นพ่อยกนะคะนะคะก็มาโยนสติกเกอร์ให้รัวๆน้อยมากที่คนไทยที่นะคะที่จะแบบสายเปย์ขนาดนี้นะคะอันดับหนึ่งของโซเชียลเลยนะคะ ฝ่ายชายนะคะ พี่น้องก็คือก็เป็นมาดามมดนะคะ จากอเมริกานะคะ ที่โยนสติกเกอร์ และอาหารและค่ะเครื่องดื่มทุกคนนะคะ ที่รวมกันที่ให้ป้าวันนี้นะคะ เป็นเค้กเป็นดอกไม้เป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็น้องดากอนลูกสาวด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับป้าส้มในงานนี้ ถือว่าขอบคุณมากๆจนน้ำตาร่วงเลยค่ะ ลุงไม้บอกว่าขอบคุณด้วยนะคะเพราะว่าบอกให้ลุงไม้ว่าสติกเกอร์โยนมาเป็นเดือนนี้เป็นของ Happy Birthday นะคะ พี่น้องก็ร่วมเกือบนะคะ300 ยูโรพอดีนะคะ พี่น้องแต่ว่ามันยังไม่ได้หักภาษีหักอะไรนะคะ แต่ก็ยังบอกว่าราคาก็ถือว่าเป็นน้ำใจค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณมากมายแถมก็เราได้โชคลาภค่ะพี่น้องได้โชคลาภในการที่นะคะการที่เสี่ยงดวงนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเปิดดวงนะคะความฝันก็ป้าก็เคยพูดให้ฟังว่าความฝัน ที่ฝันเห็นคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่มาหาก็พากันแบกศพแล้วก็อีกวันนึงก็ฝันว่านะคะได้กำพระใช่ไหมป้าก็บอกแล้วเออกำกับเก้าหรือเจ็ดป้าก็เสี่ยงป้าก็พูดความฝันนะคะ0990ป้าติดตามมาตลอดนะคะ อันนี้มันก็เลยเป็นการที่ดวงนะคะพี่น้องก็ขอบคุณมากมายก็สำหรับในการที่นะคะก็มีแล้วแต่เรื่องความเชื่อนะคะแต่ได้กับสิ่งอะไรนะของหลวงพ่อมาจากวัดบนบุญนะคะ จะเป็นกระตุดหรือเป็นนะคะไอเหล็กไหลท่านให้มานะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สิริมงคลกับป้านะคะ คนเราไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็ขอบพระคุณขอให้กับหลวงพ่อนะคะ แล้วก็เจหยาดก็ผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะร่วมสายสะพานบุญกับป้าส้มนะคะบ้านฮักป้าส้มด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจน้องที่แสนดีนะคะ พี่น้องให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ Happy Birthday ป้า เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวป้าทำอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะรอให้ลุงไม้กินข้าวลุงไม้ไปทำงานประมาณบ่าย2โมงนะคะ เราเจอกันเย็นๆนะคะ พี่น้องเดี๋ยวก็เจอกันนะคะ เดี๋ยวไปสนุกสนานไลฟ์สดกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าถ้าดื่มก็ต้องดื่มวันนี้แหละค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ป้าต้องรับแขกทุกวันทำอาหารต้องเสิร์ฟต้องอะไรป้าดื่มไม่ได้เดี๋ยวหลานมาอีกนะคะ ป้าก็ต้องทำอาหารแต่ถ้ามีแขกมาเนี่ยวันนั้นป้าจะไม่ดื่มเลยป้าจะดื่มก็คือดื่มวันนี้นะคะ สนุกสนานในตอนนี้นะคะโอ้โหดูลุงไหมดูหน้าสิมา you can say thank you for sticker for the clam to me มา come โอ้โหมันบอกหน้ากูหน้าไม่หล่อเลยไม่กูต้องใส่หัวเลยแกก็พูดอยู่แล้วว่าขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกคนนะคะ FC ทุกคนจ้านะคะ Happy Birthday กับป้าส้มขอให้ทุกคนที่สำหรับอวยพรทุกคนนะคะขอบคุณด้วยนะคะพี่เตือนใจนะคะที่เป็นกำลังใจนะคะอยู่ในช่องนะคะเป็นนะคะแอดมินเป็นเลขานะคะก็ช่วยกันนะคะอยู่ในช่องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีน้ำใจที่รักป้าส้มนะคะขอให้ทุกคนโชคดีจ้า เจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอไลฟ์สดกันค่ะนะคะ เดี๋ยวป้าเรียบร้อยทุกอย่างป้าจะขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์สดกันนะคะ รอลุงไม้ก่อนทำกับข้าวอะไรเรียบร้อยก่อนนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะนะคะ เจอกันนะคะ พี่น้องค่ะนะคะอึ๊บเอาที่เราสะดวกนะคะ พี่น้องนะคะอึ๊บ